คุณเคยเพราะว่าอะไรรู้วะ ผมฟังคลิปเสียงเวลาผมขับรถนะผมขับรถผมฟังคลิปเสียงโอ้ยจำได้หมดเลย แต่พอผมหัน ไปดูข้างถนนแล้วกลับมาฟังไม่รู้เรื่องแล้ว มันคืออะไรวะ จับใจความไม่ได้ มึงเข้าใจคำว่าไม่เข้าใจปะ มันได้ยินนะ แต่มันไม่เข้าใจ กูได้ยินนะแต่ไม่เข้าใจ บางทีต้องฟังอีกสัก5 รอบอ๋อ มันเป็นอย่างนี้ แต่ฟังผ่านๆบางทีมันไม่เข้าใจ เคยเป็นไหม ฮะ และสมมติว่าถ้าคุณเรียนผ่านๆคุณว่าคุณจะเข้าใจไหมล่ะ ถ้าไม่เข้าใจ ยังไงทีนี้เวลาออกไปทำ ก็จะไม่มีข้อมูลในการทำ นึกออกปะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาคุยก็ไม่รู้ว่าจะคุยยังไงเวลาพูดก็ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้ว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนต้องทำยังไงไม่รู้เลย นึกออกปะ ก็ไปทำส่งๆทำบนพื้นฐานความเข้าใจของตัวเอง แล้วคุณลองคิดดูสิว่า ประสบการณ์ที่ผ่านมา ของเรา โอเค คุณทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ และวันที่คุณมาเป็น PN คุณไม่พยายามทำความเข้าใจ ในโลกใหม่ คุณว่ามันจะเกิดอะไรได้ไหม ไม่ทำความเข้าใจไม่พอไม่เปลี่ยนด้วย กูจะเป็นของกูอย่างเงี้ย เยอะไป เพราะอะไร กูจะเป็นของกูอย่างนี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากเอาประสบการณ์ที่ผ่านมา มาใช้ ซึ่งคุณลืม นึก นิดเดียวคือถ้าอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ ก็ต้องเป็นชุดความรู้ใหม่ การกระทำใหม่นิสัยใหม่ทุกอย่างมันต้องใหม่หมดเลย มันจะเป็นไปได้ยังไง ความคิดเดิมความเชื่อเดิมนิสัยเดิมทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนเดิมและผลลัพธ์มันจะใหม่ คุณเข้าใจ หลักการง่ายๆอันนี้ไหม เราเข้าใจหรือไม่ เราเข้าใจไหมว่าถ้าเราใช้ความคิดเดิมนิสัยเดิมการกระทำเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะเลย ผลลัพธ์มันก็จะเหมือนเดิม คำถามคือณตอนนี้ ถามตัวเองลึกๆเลย พอใจกับสถานะการเงินตอนนี้หรือผลลัพธ์ตอนนี้หรือยอดขายที่ต่ำเตี้ยและดินแบบนี้ไหม คำตอบเท่าว่าไม่ก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลย โอเค ไม่เปลี่ยนได้ไหมได้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม มันแค่เหมือนเดิมแค่นั้นเอง นะ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ผิดแต่แค่เหมือนเดิม นะ โอเค นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกคนเนี่ย ไม่ได้อยากเข้าใจ นะ โอเค และความเข้าใจมันต้องอะไรครับ ศึกษาเรียน ทำความเข้าใจว่ามันคืออะไร